พิธีตักบาตรแด่พุทธบุตรธรรมยาตรา 1,142 รูป โครงการธรรมยาตราปีที่ 14 วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2569 ภาพอันงดงามทางพระพุทธศาสนาปรากฏ อย่างมหาศรัทธาความเลื่อมใสให้บังเกิดณผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เมื่อพุทธบริษัทรวมใจสั่งสมมหากุศลในพิธีตักบาตรแด่พุทธบุตรธรรมยาตรา 1,142 รูป โดยพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมตตาเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณพรประสิทธิ์เจษฎาภัทรกุล นายกเทศมนตรีเมืองปลายบางจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และในช่วงเวลาอันเป็นมงคล พุทธศาสนิกชนได้ประกอบพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ยังจิตที่เลื่อมใส ส่งไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความสงบงดงามแผ่ขยายมาจากดวงใจที่ใสพิสุทธิ์ เมื่อทุกท่านได้นำใจมาหยุดนิ่งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ทับทวีความบริสุทธิ์ผ่องใส ปีติใจที่ได้มาสั่งสมมหาทานณพุทธสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน จนได้บรรลุธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ ในห้วงเวลาอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ท่านประธานบุญพิธีได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และได้รวมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติและผู้มีบุญทุกท่าน จะได้พร้อมใจกันน้อมนำไทยธรรมถวายอย่างเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ถวายเป็นมหาสังฆทานเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบสานเส้นทางธรรมยาตราให้คงอยู่เป็นแสงสว่างคู่โลกสืบไป พุทธบุตรธรรมยาตรา 1,142 รูป คือเนื้อนาบุญอันประเสริฐของมหาชนทั้งหลาย ที่ได้กลั่นกายวาจาและใจให้ใสสว่าง ก้าวตามการฝึกฝนอบรมตนตามรอยมหาปูชนียาจารย์ เพื่อเป็นพระแท้เป็นอายุพระศาสนา พร้อมดำรงปณิธานที่พาชาวโลกสู่เส้นทางสายกลาง ด้วยหยุดเป็นตัวสำเร็จ ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เส้นทางสำคัญที่จะนำไปสู่รัตนะภายใน บุญคือขุมทรัพย์อันเลิศ เป็นบ่อกเกิดของความสุขความสำเร็จในชีวิต จึงนับเป็นความปีติอย่างไม่มีประมาณ ที่ได้มาถวายมหาทานแด่พุทธบุตรธรรมยาตรา ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ที่มุ่งมา่ปรารถนาจะก้าวตามเส้นทางแห่งธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นคว้าจนค้นพบ และนำมาเทศนาสั่งสอน ทานที่ถวายไว้ดีแล้วในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังในการรวมใจกันสืบสานเส้นทางธรรมยาตรา เส้นทางแห่งธรรมที่จะนำสันติสุขมาสู่โลกอย่างแท้จริง